แฟนฝรั่งขอเลิก พร้อมกับเปิดตัวแฟนใหม่ ซึ่งเป็นเพื่อนรักของเรา ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เขียนมาอยากให้เป็นอุทาหรณ์กับ เอ่อ น้องๆหลายๆคนที่เป็น เอ่อ เดินทางสายฝอนะ เออ เขาบอกว่าพี่หนูอยากให้พี่เล่าเรื่องนี้จังเลย เพราะว่าเรื่องของหนูเนี่ยเป็นเรื่องที่หนูอะช็อกมาก เพราะหนูก็ไม่คาดการณ์มาก่อน คือน้องเขาเนี่ยรู้จักกับฝรั่งคนหนึ่ง ก็ติดต่อกันอะไรกัน เขียนหากันโทรหากันอะไรเป็นประจำ เป็นประจำ ฝรั่งก็มาหาอยู่หลายครั้ง ก็ในขณะที่มาหาเนี่ย ก็ทุกอย่างมีความสุขดี ไปเที่ยวดี กินดี ทุกอย่างดีหมด แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ย ก่อนที่ฝรั่งจะบินมาหาเราที่ประเทศไทย ฝรั่งคนนี้ได้บอกว่า เธอ ฉันมีเรื่องจะบอกเธอ เอ่อ เท่าที่เราอะ เอ่อ ทำความรู้จักกันมา แล้วก็ เอ่อ ใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ย ในช่วงที่ฉันไป holiday ที่ประเทศไทยเนี่ย คือมันไม่ใช่ ฉันขอยกเลิก เอ่อ ทุกอย่างระหว่างเธอกับฉัน หมายถึงว่าขอเลิกอะ ก็พูดง่ายๆก็คือขอเลิกอะ ผู้หญิงก็ อ้าว ทำไมเหรอ ฉันไม่ดีตรงไหนอะไร ในขณะที่เราอยู่ด้วยกัน ก็มีความสุขดีอะไรดี ฝรั่งเขาบอกว่า ใช่ มันมีความสุขดี แต่ว่า เอ่อ ฉันถามตัวฉันเองแล้ว คือว่ามันไม่ใช่ คือจริงๆแล้วรู้จักกันมานานพอสมควร มาหากันหลายครั้งนะคะ โทรหากันแทบทุกวัน น้องเขาก็ คือก็คือทำใจอะ คือยังรักเขาอยู่ แต่ในขณะที่รู้ว่าเขาไม่รักเราแล้วเนี่ย เราก็เสียใจเนาะ อืม ตอนนี้ เอ่อ หลังจากนั้นไม่นานฝรั่งก็ได้บินมาประเทศไทย คือก็ติดตามข่าวกันทางออนไลน์ เพราะว่าหลังจากที่เขาบอกเลิกปุ๊บก็ดู ก็ดู เอ่อ ข่าวทางออนไลน์ของเขาอะ เขาลงอันนั้นลง story อันนั้นอันนี้ก็ ก็ดู แต่คือหลังจากบอกเลิกเนี่ยประมาณ เอ่อ เดือนสองเดือนเท่านั้นเองนะคะ เขาก็จะบินมาประเทศไทย อืม น้องเขาก็คิดว่า เอ่อ ในขณะที่เขาบินมาประเทศไทยเนี่ย เอ่อ เอ่อ อาจจะ อาจจะทักเรามา แล้วเราสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ คือน้องเขาคิดแบบนี้เนาะ แต่ทุกคนมันเป็นเรื่องที่ช็อกมาก ที่แฟนฝรั่งของเรามาถึงสนามบิน มีผู้หญิงไปรับ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็คือเพื่อนรักของเรา คือเราตกใจมาก น้องเขาตกใจมาก อ้าว แล้วผู้ชายเขาก็ลง story ผู้หญิงก็ลง story นะ เอ่อ วันนี้แฟนมาไปรับ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยเดินสายฝอด้วยกัน เออ น้องเขาก็เดินสายฝอ เออ เพื่อนเขาก็เดินสายฝอ ต่างคนต่างเดินสายฝอด้วยกัน ถามว่าทุกครั้งที่น้องเขา เอ่อ แฟนเขามา เขาไป เขาเอาเพื่อนคนนี้ไปด้วยไหม ไม่เคย ไม่เคยเอาไปเลย แต่ไม่รู้ว่าเขาไปเจอกันได้ยังไง หรือติดต่อกันได้ยังไง หรือว่า หรือว่าแอบเห็นว่าเราติดต่อกันแบบไหน หรืออะไรยังไง แล้วก็เลยทักไป หรือยังไง ก็ทีแรกน้องไม่เข้าใจ น้องก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบนี้ ก็ ก็คิดอยู่ว่าทำไมเพื่อนถึงหักหลังได้ขนาดนี้ ก็ตอนหลังอะ หลังจากผู้ชายกลับไป น้องเขาก็ไม่ไปรบกวนนะคะ ไม่ไปรบกวนเขาว่า ในขณะที่เขาทำความรู้จักกันเนี่ย เราอะ เออ ก็เสียใจนะ เราเห็นเราดู story เขาตลอด ดูทั้งของผู้หญิงและของผู้ชาย เพราะว่าผู้หญิงก็คือเพื่อนรักเรา มันก็เป็น เออ เราก็สามารถเห็นของเขาได้ตลอดเวลา เขามีความสุขกันมาก คือเหมือนจริงๆแล้วผู้หญิงก็อยากโชว์ เพื่อนรักเราเนี่ยอยากโชว์ว่าฉันกับแฟนเธอนี่มีความสุขอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บล็อกเรา แต่ว่าคือให้เราเห็นเขา ทั้งคู่ว่ามีความสุขแค่ไหน หลังจากผู้ชาย เอ่อ holiday แล้วกลับประเทศ น้องเขาก็เลยอยากรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น น้องเขาก็เลยทักไป ผู้ชายเขาก็ไม่ได้บล็อกนะคะ เขาคือเลิกกันด้วยดี คือน้องเขาไม่ได้ไปรบกวนในช่วงที่เขา holiday กับผู้หญิงกับเพื่อนเขาอีกคนเลย ก็ ก็ทักไปถามว่า ฉันขอถามเธอจริงๆ เออ เธออะรู้จักกับเพื่อนสนิทของฉันได้อย่างไรและเมื่อไหร่ ฉันเห็นเธอมีความสุขดีนะ น้องเขาฉลาดนะ ฉันเห็นเธอมีความสุขดี ฉันยังรักเธออยู่ แต่ฉันก็ดีใจด้วย ถามว่าฉันจะอิจฉาเธอไหม ฉันจะโกรธเธอไหม ฉันไม่โกรธหรอก ฉันแค่อยากรู้ว่าเธอไปรู้จักกันตอนไหน แล้ว เอ่อ ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันแค่อยากรู้แค่นี้เอง แต่ฉันดีใจนะที่เธอมีความสุขนะ ผู้หญิงก็ฉลาด น้องคนนี้ก็ฉลาด ก็สรุปฝรั่งก็เลยเล่าให้ฟังว่า เขาติดต่อมาทาง เอ่อ ช่องทางออนไลน์ ที่ว่าน้องเขาเป็นเพื่อนกับผู้ชายคนนี้ ที่เขา เอ่อ ลงนู่นลงนี่ด้วยกัน เขาติดต่อมาทางหลังบ้าน เขียนมาสวัสดีแบบนั้นแบบนี้ ฉันเป็นเพื่อนของแฟนเธอนะ เอ่อ เล่านู่นเล่านี่ ให้ฟัง เออ แล้วก็บอกกับผู้ชายว่า เอ่อ จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนฉันที่คบกับเธอเนี่ย เขาไม่ได้มีเธอคนเดียวนะ เขาคบฝรั่งทั้งหมดอ่ะ สี่ห้า คน ก็คือว่าถ้า สี่ห้า คนเนี่ย คนไหนที่ขอแต่งงานเนี่ย ก็เพื่อนฉันก็จะเอาคนนั้น แต่เธอก็ยังเป็นหนึ่งในห้านะ แต่เขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจแต่งงานกับใคร เพราะยังไม่มีผู้ชายคนไหนขอแต่งงาน คือฝรั่งคนนี้ก็ช็อกไง ก็ตกใจ อ้าว ฝรั่งนะจริงๆอะพูดให้ฟังเลยนะทุกคน มันโง่นะ ถ้าเกิดว่าใครไปบอกมันอย่างเงี้ย คือ คือใจมันน่ะ ใจมันเนี่ย ใจมันผู้หญิงอีกคนที่เขียนมาบอกนี่ก็สวยซะด้วยอะไรประมาณเนี้ย ใจมันก็คงจะมีด้วย ถ้าเกิดคนใจไม่มีนะ มันก็ต้องมาถามแฟนมันก่อน เออ นี่คือใจมันก็มีด้วย ก็เลยติดต่อกันไปติดต่อกันมา แล้วก็เลยตอนหลังก็เลย เออ เขาก็ เออ เพื่อนเนี่ยก็ได้ส่ง ส่งรูปของน้องคนเนี้ย ที่เขาไปเที่ยวทะเลกับครอบครัว ไปพา พาน้อง พาพ่อพาแม่ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ได้ไปกับฝรั่ง แต่ก็ไม่ได้ไปกับฝรั่งอื่นไง อาจจะเป็นงานปีใหม่หรืออะไรน้องเขาก็จำไม่ได้ ปีใหม่หรือ เอ่อ วันหยุดเทศกาลอะไรก็จำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันเป็นภาพนานแล้วที่ว่าพาครอบครัวไปเที่ยว ชายทะเล ก็แค่ไปเช้าเย็นกลับ ก็ตามภาษาคนไทยเนาะ ไปเที่ยว ไปเที่ยวก็ไปเช้าเย็นกลับก็ไม่ได้มีอะไร แต่ว่า น้องเขาก็จะชอบลงรูปไง ชอบถ่ายรูปตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ลง เอ่อ สตอรี่บางอันที่ว่าฝรั่งเขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า เอ่อ ทางออนไลน์ ช่องทางออนไลน์ บาง บาง เอ่อ อันฝรั่งเขาก็ไม่เล่นเนาะ บาง บาง บางคนเขาก็จะเล่น เอ่อ แต่โปรแกรมเดียวอะไรประมาณนี้ แต่น้องเขาก็ไปลงอีกโปรแกรมหนึ่งที่ว่าฝรั่งคนนี้ก็ไม่เห็น แต่เพื่อนเนี่ย ได้ เอ่อ ก๊อปรูปอันนั้นน่ะ ส่งไปให้ฝรั่งดู บอกว่าเนี่ยเขาไปกับฝรั่งอีกคนนึง ก็ เขาก็รักกันมาก แต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายรูปคู่กัน อืม เหมือนที่ถ่ายรูปคู่กับเธออะไรแบบนี้ แต่ฝรั่งก็เชื่อเขาหมดนะ เชื่อเพื่อนหมดเลย เชื่อเพื่อนรักหมดเลย น้องเขาก็เสียใจอะว่าเพื่อนเขาอะแทงข้างหลัง อืม เสียใจเมื่อถูกเพื่อนแทงข้างหลัง เพื่อนก็แทงจริงๆ เพื่อนก็ทำทำแบบนี้จริงๆ ซึ่งจริงๆอะฝรั่งคนนี้ถามว่ารวยมากไหมไม่ได้รวยมาก แต่ว่าฝรั่งคนนี้เป็นฝรั่งที่หล่อแล้วก็นิสัยดี ซึ่งเพื่อนเนี่ยระหว่างที่เดินสายฝอด้วยกันเอ่อทั้งเราและก็เพื่อนเนี่ยน้องเขาบอกว่าทั้งหนูกับเพื่อนเนี่ยเดินสายฝอด้วยกันเนี่ยเพื่อนก็จะรักๆเลิกๆรักๆเลิกๆแต่หนูกับผู้ชายคนเนี้ยก็หลายปีก็คิดถึงอนาคตกันเลยตอนนี้หนูก็ไม่คิดไงว่าเพื่อนหนูจะทำกับหนูแบบนี้เพราะว่าในขณะที่หนูเอ่อไป holiday กับฝรั่งคนเนี้ยเพื่อนก็ไม่เคยขอตามไปหรือไม่เคยอะไรเลยไม่เคยพูดถึงฝรั่งคนนี้เลยได้แต่ชมว่าเออเออเออเธอโชคดีนะเธอมีแฟนดีอะไรอย่างงี้แต่สรุปแล้วเออเพื่อนเนี่ยดันเขียนไปหลังบ้านไปเล่านั่นเล่านี่พยายามหาหลักฐานซึ่งหลักฐานจริงๆมันไม่ใช่มีอะไรมากมายเลยน้องเขาบอกไม่ได้มีอะไรมากมายเลยพี่แต่ฝรั่งเขาพร้อมที่จะเชื่อถามว่าหนูเสียใจไหมหนูเสียใจค่ะที่ต้องเลิกกับฝรั่งคนนี้เพราะหนูก็รักเขาแต่ถามว่าหนูจะกลับไปไหมหนูไม่กลับไปแต่หนูอยากจะเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับเอ่อพี่ๆน้องๆที่เดินสายฝอได้รับรู้ว่าเพื่อนที่ว่ารักที่ว่าไม่เคยแฟนฝรั่งเราไม่เคยเห็นเขามาก่อนแล้วก็เขาก็ไม่ไม่เคยเอ่อเห็นแฟนเรามาก่อนตัวเป็นๆนะเห็นแต่รูปอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าเขาจะไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายหนูได้ขนาดนี้คือระหว่างแฟนและเพื่อนร่วมมือกันแต่ถามว่าแฟนเนี่ยรู้เรื่องด้วยไหมแฟนก็คือพร้อมที่จะโง่เพื่อจะไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นตอนนี้เขาใช้ชีวิตเอ่อเวลาไป holiday เขาไปด้วยกันก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองทุกครั้งที่หนูเห็นภาพพวกเขาหนูก็เสียใจมากเพราะว่าหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะถูกแทงข้างหลังแบบนี้ก็ครั้งนี้หนูอยากจะเล่าให้พวกพี่ฟังว่าให้ระวังเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดคือเพื่อนเนี่ยเหมือนถือมีดอยู่ด้านหลังตลอดเวลาทั้งๆที่เออเราก็เดินสายฝอด้วยกันต่างคนต่างต่างหาแฟนด้วยกันหนูก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้ทั้งๆที่เขาก็โปรไฟล์เขาดีกว่าหนูเขาสวยกว่าหนูเขาดูแลสุขภาพดีกว่าหนูคือเขาดีกว่าหนูทุกอย่างทั้งฐานะการเงินการทองแต่จิตใจเขาแย่ค่ะพี่อ้าวน้องๆคนไหนที่มาฟังเรื่องนี้เนาะใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้หรือว่ายังไม่เจอก็ระวังให้ดีเนาะเพื่อนดีมีไม่ดีมีแต่ถ้าเกิดว่าเจอเพื่อนแบบนี้น้องก็ถอยให้ห่างแต่ถ้าไม่รู้ตัวเหมือนน้องคนนี้เขาบอกเขาไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าเพื่อนเขาอะจะเขียนไปหลังบ้านหาแฟนเขาเขาไม่เคยรู้มาก่อนไม่มีเค้าโครงไม่มีใดๆแล้วฝรั่งก็พร้อมที่จะเชื่อว่าเพื่อนพูดอะไรเชื่อหมดพร้อมที่จะไปเอ่อไปไปอยู่ร่วมเขาไปแบบเป็นแฟนใหม่กับเขาอย่างเงี้ยคือจริงๆก็สอนให้รู้ว่าไว้ใจใครไม่ได้เลยค่ะลูกสำหรับเดินสายฝอนะไม่ว่าน้องจะอยู่ประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศก็เหมือนกันน้องจะไปไว้ใจเพื่อนรักเอ่อเกี่ยวกับผัวเราก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันไม่มีใครไว้ใจได้พี่จะบอกให้นะเรื่องนี้นะไม่มีใครไว้ใจได้พี่ก็เสียใจกับน้องด้วยแต่น้องเขาอยากแค่เตือนเป็นอุทาหรณ์กับทุกๆคนแต่ เขาไม่ได้ว่าคิดจะกลับไปหาฝรั่งคนนี้นะ แค่อยากเตือนให้เพื่อนๆได้รับรู้เฉยๆเท่านั้นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์และเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแต่กับผู้อื่นนะคะ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้เองค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูและเข้ามาชมนะคะ อย่าคอมเมนต์รุนแรง อย่าว่ากันรุนแรง อย่าสมน้ำหน้ากัน อย่าบูลลี่กันนะคะ พี่ขอร้องเพราะว่าเราเป็นคนไทยด้วยกัน น้องๆเขาอุตส่าห์เอาเรื่องเขามาแชร์ให้เรารับรู้ เพื่อคนรุ่นหลังได้รับรู้เรื่องแบบนี้ ซึ่งคนรุ่นหลังก็จะได้ระวังว่าเดินสายฝอแล้วเรื่องแบบนี้ก็มีด้วย ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ